สวัสดีครับ วันนี้พามาชม ปั้มชักนะครับ ปั้มชักโบราณ 4 นิ้วนะครับ ตัวนี้เพิ่งได้มาจาก จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ รูปร่างค่อนข้างจะใหญ่นะครับ ใส่ กระบะรถมานะครับ D-Max 4 ประตูเต็มเลยนะครับ อันนี้เป็นปั้มชักรุ่นเล็กนะครับ 1 นิ้วครึ่ง ส่วนตัวใหญ่นะครับ เป็นปั้มชัก 4 นิ้วนะครับ เป็นของนอก ผลิตในประเทศ เยอรมนีนะครับ ก็เนมเพจก็จะเป็นภาษาเยอรมันนะครับ ยี่ห้อ บุฟเฟล นะครับ ตัวนี้ยังใช้งานได้นะครับ ยังหมุนได้นะครับ เพิ่งถอดมาจาก สวน หรือว่าฟาร์มของทางเจ้าของเก่านะครับ ได้เลิกกิจการนะครับ ก็ มีพี่ท่านหนึ่งได้ไปเจอที่โรงเศษเหล็กโชคดีนะครับ ที่ เอาออกมาได้ไม่งั้นถูกหลอมนะครับ ส่งโรงเหล็กหลอมเป็นเหล็ก นำเหล็กมาใช้ใหม่นะครับ ตัวนี้หนักประมาณ 400 โลนะครับ ถ้าเทียบไซส์กับ ปั๊ม 1 นิ้วครึ่งนะครับ ตัวนี้ค่อนข้างที่จะใหญ่มากนะครับ ก็เป็นของแปลกอีกอย่างหนึ่งนะครับ นำเสนอมาให้ชมนะครับ เดี๋ยว เอามาชนกับเครื่องยนต์โบราณนะครับ เพื่อที่จะเอาไว้ใช้งานสูบน้ำ นะครับ เดี๋ยว ถ้าสำเร็จ เดี๋ยวจะมาอัปเดตนะครับ การ ทำงานนะครับ ว่าประสิทธิภาพจะได้น้ำ มากขนาดไหนนะครับ ตัวนี้เป็นของนอกนะครับ คุณภาพเหล็กที่ใช้ในการผลิตนะครับ ค่อนข้างที่จะดีนะครับ เพราะว่า ผลิตในต่างประเทศนะครับ ซึ่งในสมัยก่อนนะครับ คุณภาพของ ชิ้นงานนะครับ จะมีความพิถีพิถันนะครับ ไม่เหมือนที่เป็นเหล็กหล่อสมัยใหม่นะครับ ซึ่งตัวนี้ก็ค่อนข้างที่จะทนทานอายุน่าจะ 50-60 ปี ขึ้นไปนะครับ ก็ยังใช้งานได้นะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับที่ติดตามรับชมเดี๋ยว ถ้าชนกับเครื่องยนต์โบราณนะครับ เครื่องยนต์โบราณแบบนี้นะครับ หรือว่าเป็นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวจะมานำเสนอ อีกครั้งนะครับว่า น้ำจะออกดี มีปริมาณน้ำ มากหรือเปล่านะครับ ก็รอชมติดตามกันต่อไปนะครับ ขอบคุณครับผม